น้ำตาไหลไม่รู้ตัวลูกชายไข้สูงแถมติดโควิด เป็นการอัพข่าวจากคุณแม่คนสวยคุณใหม่สุคนธวา แจ้งว่าลูกชายชีนะติดโควิด แต่ตนเองและพ่อของน้องยังไม่ติด ซึ่งคุณแม่ได้ให้รายละเอียดไว้ดังนี้ ตอนนี้น้องชีนะลูกชายติดโควิดนะคะ มีไข้สูงเมื่อวาน สามสิบเก้า ตอนนี้อยู่ในการดูแลของแพทย์เรียบร้อยแล้วนะคะผลตรวจของใหม่ พี่ต้นสามีแม่บ้านไม่ติดโควิดนะคะ แต่วันนี้จะตรวจซ้ำอีกทีค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เป็นห่วงนะคะ ตัวก็ยังมีการอัปเดตอาการของน้องอีกว่า ตั้งแต่เมื่อวานแม่วัดไข้เองทุกสิบนาที เพราะไม่ไม่ไว้ใจไข้ลูก ใจร้อนรอพยาบาลมาวัดทุกสองชั่วโมงไม่ไหว แม่ยอมไม่นอนเลย เพราะกลัวลูกชักตัวห้ารอบเมื่อคืน เพราะไข้สูงตลอด ลูกอ้วกด้วยไข้ขึ้นขึ้นลงลงภายในสิบนาที สวิงไข้ตลอด เช้านี้ไต่มาถึง สี่สิบจุดสี่ แล้ว แม่ต้องนิ่งและตั้งสติให้มากที่สุด แต่น้ำตามันควบคุมไม่ได้เลยไหลออกมาไม่รู้ตัว สงสารลูกสุดๆ ใจจะขาดแล้วแม่ วงการบันเทิงและชาวเน็ตที่ติดตามอินสตาแกรมของคุณใหม่สุคนธวาต่างคอมเมนต์ส่งกำลังใจให้คุณแม่และน้องชีนะปลอดภัยและครอบครัวของคุณใหม่สุคนธวา ขอให้ปลอดภัยทุกคนและให้น้องชีนะหายไวๆ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามไว้นะคะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ